Persona Entertainment ได้ปล่อยภาพและทีเซอร์เปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ 5 สาว GAMMA จนเป็นกระแสในโลกออนไลน์ ล่าสุด GAMMA ได้มีการจัดงานเปิดตัวแถลงข่าวอย่างเป็นทางการค่ะ พร้อมปล่อยซิงเกิลแรก Turn It Into Gold ให้ได้รับฟัง และชมมิวสิกวิดีโอกันแบบเต็มๆ ครั้งแรกพร้อมกันณ Lighthouse at Search Studio รามคำแหง 81 เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณหนึ่งวรชากรรมการผู้จัดการบริษัท Persona Entertainment พร้อมด้วยเหล่าพาร์ทเนอร์พันธมิตรในวงการบันเทิงและแวดวงดนตรีนำโดยคุณวิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท Search Entertainment จำกัด รวมด้วยคุณพอลพาลิส Artist Producer คุณฟางอัญชนา Performance Director คุณนโมนโม Creative Director คุณพัชยพัฒน์ Executive Producer และ Special Guest คุณเมฆสุขุม หรือเมฆมาชิน่า Producer เพลง Turn It Into Gold ที่มาร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้นกับศิลปินหน้าใหม่นับได้ว่าเป็นที่น่าจับตามองมากๆในวงการ T-POP บ้านเราอีกวงหนึ่งเลยล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา GAMMA ค่ะ
GAMMA ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะจัดงานแถลงข่าววันแรกเลย ก็ถือว่าเปิดตัวค่ายไปด้วย แล้วก็เปิดตัววงแรกของค่ายไปด้วย อันนี้น้องๆ GAMMA ก็ขอให้ฝากน้องๆ GAMMA ไว้ในอ้อมอกของทุกคนอีกทีนะคะ ก็วันนี้ 6.6 ด้วยกันเราปล่อย MV บ่าย 4 โมงวันนี้ในช่องทางทุกช่องทาง streaming platform ก็ไปฝากติดตามกันด้วยเป็น Turn it into Gold นะคะ แต่ก็ไม่เพียงแค่นี้วันนี้ก็มี Exclusive นิดๆหน่อยๆ ที่เรามี sharing เข้าไปในตัว press conference ก็เดี๋ยวเดือนหน้าปล่อยวันที่แล้ว วันที่ 17.7 เนาะเดี๋ยวเราจะไปฟัง MV เต็มตัวกันอีกทีหนึ่งชื่อเพลง Summer Break ค่ะโอ้ยถ้าให้ชั่วโมงก็เล่าแต่ให้ 30 วิก็ได้ค่ะจริงๆ ชื่อ GAMMA มาจากพลังจากกำแพงคุยกับน้องๆ ทาง art ว่าเราอยากได้คอนเซปต์ที่แข็งแรง ก็เลยมาเป็นรังสี GAMMA แต่พอตอนพูดถึงรังสี GAMMA มันก็อาจจะดูน่ากลัวเกินเนาะเวลาแบบคนเขา relate กับคำว่า GAMMA ก็เลยไป research เพิ่มเติมได้มาเป็นการบ่มสีอัญมณี เป็นการเร่งกระบวนการแบบเพิ่มสีทำให้สีชัดเจนเงี้ยค่ะ ตัวน้องๆเองก็เปรียบดังอัญมณีที่มีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวที่เราเอามาเล่นการคอนเซปต์ที่เอามาเล่นเนี่ยก็จะเป็นสีสันหลากหลาย มีสีแดง สีม่วง สีเขียว สีฟ้าและสีชมพูด้วยกัน ก็ต่างน้องๆก็มีการดึงเหมือนเราดึง persona เขาออกมา แล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนความเป็นตัวตนของเขาเลย ก็สิ่งที่ทุกคนได้เห็นวันนี้ก็คือเป็นตัวตนของเขาคูณ 10 ไปเลยค่ะ <laughs> ใช่ ก็อันนี้ก็คือได้เป็นคอนเซปต์ GAMMA เป็นพลังงานอันถี่และแรงที่สุดเลย แล้วก็ในรูปแบบของอัญมณีก็ขอให้ทุกคนอยากที่จะให้ทุกคนชอบคอนเซปต์นี้ที่ทางทีมแล้วก็ persona คิดกันมาได้เป็นประกอบเป็น GAMMA ด้วยกัน
ก็จริงๆ อย่างแรกมันก็ผ่านมาด้วยกันบนการออดิชั่นใช่ไหมคะแต่ละคนก็จะมีวิธีการแบบออดิชั่นผ่านกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอย่างพี่จีนก็จะเป็นในด้านของ casting เรียกว่า casting เพราะว่าเป็น member คนสุดท้ายอีกทีค่ะ แล้วก็กระบวนการกว่าจะได้มาเป็น GAMMA บางคนใช้เวลา 2 ปี บางคนอยู่ในค่ายมา 1 ปีอะไรอย่างเงี้ยมีการ training ทุกๆ เดือนอย่างที่ ปิงปองได้เคยพูดไปเมื่อตอนสัมภาษณ์เมื่อกี้ว่าแบบแต่ละปีแต่ละเดือนก็จะมีโจทย์ของมันมีการ evaluation แล้วก็ คัดว่าเราจะใครจะได้เป็น GAMMA มีการแบบเปลี่ยนสมาชิกมากมายจนได้มาเป็น 5 คนสุดท้ายค่ะ
ใช่ ก็เป็นการทุ่มแรงเนาะด้วยการมาปีครึ่งกันเต็มๆเลยเจอปิงปองครั้งแรกในตอนอายุ
ใช่
15 จนวันนี้น้องอายุ 17 แล้วก็ เป็นอะไรที่ถ้าเหมือนเป็นแม่คนนึงเนาะก็ดีใจที่ได้เจอน้องๆเติบโตกันมาถึงวันนี้เงี้ยค่ะ ใช่
อย่างที่หนูได้อาจจะได้เล่าไปเมื่อกี้นะคะก็เพลง Turn It into Gold ค่ะเล่าถึงเรื่องราวการเติบโต แล้วก็การเดินทางตามความฝันของกลุ่มเด็กผู้หญิง 5 คนใช่ค่ะ ก็พวกเราก็เป็นตัวแทนของคนที่กำลังมีความฝัน แล้วก็อาจจะเจอกับอุปสรรคต่างๆ อาจจะเจอกับคำดูถูกคำที่เจอแล้วอาจจะเจ็บทำร้ายจิตใจค่ะ แต่ก็เพลงนี้ก็เป็นเหมือนกับตัวแทนที่จะส่งต่อพลังบวกว่าโอเค เราเป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็ทุกอย่างที่ไม่ว่าเราอยากจะทำอะไรอะค่ะ เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้
ใช่ค่ะ เป็นเพลงพลังบวก พลังบวก พลังเต้น
ใช
พลัง่เต้น พลังสับ มี dance break ที่โหมิล่าเต้นเมื่อกี้นี้แบบ อือหือ ใช่ใช่ Are you ready เนาะ
แล้วก็ในเพลงอะค่ะ เราจะเห็นได้ว่าแต่ละคนจะมี เทพเป็นของตัวเองเนาะ อย่างจีนก็จะเป็นน้ำกริฟฟินก็จะเป็นไฟ แล้วก็วิลล่าจะเป็น Earth ค่ะ แล้วก็สกายเป็น Thunder ก็คือสายฟ้า ส่วนปิงปองก็จะเป็นดอกไม้ค่ะ ก็ ในเพลงนี้ก็จะมีการสื่อถึง character ของพวกเราแต่ละคนด้วย อย่างเช่นความร้อนแรงนะคะ สังเกตได้จากสีผมนะคะ ก็จะเป็นไฟอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
Costume เราได้ถ่ายไปหลายชุดเลยค่ะ แล้วก็คอนเซปต์ของ costume ก็ ค่อนข้างที่จะจัดเต็มมากๆ ใช่ค่ะ
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามชมใน MV
โอ้สำหรับหนูสำหรับพวกเราก็ค่อนข้างมากๆเพราะว่าเรา
ก็
ฟังเพลงครั้งแรกแล้วก็รู้สึกชอบแต่ก็ไม่รู้ว่าคนที่ได้ฟังเขาจะรู้สึกเหมือนพวกเราไหมแต่เราก็พยายามที่จะ สื่อออกไปให้ได้ดีที่สุดตามที่พวกเราอยากให้มันออกมาเป็นแบบนั้นเลยค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบทุกคนตื่นเต้นมากๆค่ะ ด้วยความที่พวกเราก็ยังเป็นมือใหม่อะค่ะ แล้วก็ยังเป็นซิงเกิลแรกของพวกเรา พวกเราก็พยายามที่จะลงแรงเต็มที่ใช้ความพยายามเต็มที่ให้ MV นี้แล้วก็เพลงนี้ออกมาดี ก็ถามว่ากดดันไหมก็กดดันค่ะ แต่ว่าพวกเราก็เชื่อว่าความทุ่มเทของพวกเรานะคะ แล้วก็ทางค่ายโพสนาก็ หวังว่าจะส่งสื่อไปถึงคนดูทุกคนได้ค่ะ
คาดหวังยังไงบ้างเหรอ ปิงปองมีความคาดหวังไหม
มีเยอะ
ก็เพลงที่สองอะค่ะซิงเกิล Summer Break ของพวกเราเป็นเพลงที่ เราออกแนวฟังสบายๆ ง่ายๆ ซึ่งคิดว่าคนน่าจะเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ฟังในชีวิตประจำวันกันเยอะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเย็นนี้นะคะ
จริงๆ
<laughs>
Summer Break จะปล่อยในเดือนหน้า
ใช่ แต่ว่าวันนี้ก็ฟังได้ ในทุก streaming platform แล้วก็ไปฟังกันก่อน รอดูตัว MV เต็มที่ไปทำกันมา ใช่ ก็ตัดเสร็จแล้วอยากปล่อยไม่ไหวแล้ว แต่ว่าวันนี้ขอให้เป็นวัน Turn it into Gold แล้วก็ขอให้เพลงนี้ไปเต้นสับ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 กันก่อน ใช่ เต้นเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวไปฟังอะไรสบายๆกัน
ดีใจ <laughs> ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่า คือรู้สึกว่าเวลาซ้อมในห้องกับเวลามาแสดง ที่มีคนดูอยู่ด้วยมันต่างกันมากๆแบบพอเราได้สบตากับคนดูหรือว่าได้ยินเสียงเชียร์แล้วเห็นคนอยู่เต็มฮอลล์คือมัน รู้สึกแบบได้รับพลังเยอะมากๆค่ะแล้วอย่างเมื่อกี้ตอนที่โชว์เพลง Summer Break เสร็จหนูก็ น้ำตาคลอเพราะรู้สึกมันเป็นวันที่พวกเราแบบรอคอยมานานมาก
ก็เพลง Turn It Into Gold ของพวกเรานะคะ ทั้ง Digital Track แล้วก็ทั้ง Music Video ด้วยก็จะปล่อยวันนี้ตอน 4 โมงเย็นนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทางช่อง Persona Entertainment แล้วก็สามารถติดตามพวกเราทุกคนได้ทาง GAMMA ทุกช่องทางด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ